สบายดีพี่น้องฝนก็ตกตกจ้าฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นตกแฮงจ้าตกแฮงอาหารของข่อยบาดนี้จี่ข้าวจ้ะพี่น้องจี่ข้าวจี่ข้าวจี่ข้าวจ้าใครเคยกินเนี่ยเนาะนี่บรรยากาศแบบนี้เนาะฝนนี่ตกแฮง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 เนาะใกล้แล้วใกล้แล้วอันนั้นน่ะเบิ่งฝนเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนอีกจ้า <coughs> ฝนตกพี่น้องเอ้ยไปไสก็บ่ได้จ้าเบิดมื้อจ้าฝนนี่เนาะสองมื้อสามมื้อจ้าบ่ได้ไปไส